สวัสดีครับท่านรอง
ครับผม
อันผมส่งรายละเอียดที่ว่าอุ๊ยอ่อนอะนะ จะเอาหลานเปิ้นมาหลานเปิ้นยังตัวน้อยอยู่นะที่ว่าอันสนใจถ้า จะใช้เทคโนโลยีพัฒนาไอ สัญชาตญาณของตัวเองอะนะลองนะผมส่งให้ลองแล้วลองดูหน่อยแล้วเปิดหน่อย อัน
ไหนก็ครับไอ้
อันอุ๊ยอ่อน อุ๊ยอ่อนก็คือว่าที่ผมปั่นรถถีบมานะ มันจะมีคนคนหนึ่งอะนะครับชอบขนาดชอบอันเอากล้วยไอ้ กล้วยอย่างเหรอกล้วยที่มันใหญ่ๆอะลองชื่อกล้วยอย่างผมผม ที่พี่กุลทองคือคือลองกินเหมือนกันนะนะ
ครับ
จำได้ว่ากล้วยอย่างก็ต้องกล้วยอย่าง
โอ้ผมผมจำอะไรจะจำนึกไม่ออกอะครับเชิญครับ
โอเค แล้วซะว่า ก็มีหลานสาวตัวน้อยๆอยู่อยู่ปหนึ่งปสองเนี่ยนะ ซึ่งว่าสนใจที่ว่า อยากจะพัฒนา เทคโนโลยีนะครับโดยการที่ว่าเขาสนใจใส่ใจขนาดที่ว่าอยากจะทำคอมพิวเตอร์กาอยากจะเรียนรู้อันอันนั้นนี้กาเขาบอกว่าโอเคได้แล้วเสร็จแล้วก็ เพิ่นก็นัดผมว่า วันเนี้ย จะเข้าไปหาผม ถามหน่อยเรื่องคอมพิวเตอร์ลองไปถึงไหนละ เนี่ย เอาไปคือพิษณุยัง
คอมพิวเตอร์ยังบ่เจอผู้หวานนะครับเพราะว่าได้ได้ถามไปทางนี้แกว่าอยู่ที่แกแต่บ่ฮู้อยู่สภาพไหนจะได้อะนะยังบ่ได้เห็นของนะครับ
โอเคยังไม่ได้คือพิษณุแต่เนาะ นะครับ
โอ้ยยังยังบ่ได้ออกมาจากผู้หวานแต่เลยก็
โอเค
ครับครับแต่ว่าฮู้ว่าผู้หวานว่าอยู่นะมันอยู่ตรงไหนมันเพราะว่าเขาปิดเทอมกันอย่างกันก็เลยยังไม่ได้เจอกันเจอครับ
ครับโอเค แล้วก็อันลองนัดกับอ่าสิงห์หนุ่มอะนะที่ดอยอินทนนท์วันไหนอ๋อ
วันที่หนุ่มบอกว่าถ้าเสาแปดเนี่ยผมมีอย่างผิดพลาดเนี่ยก็คือมาเสาแปดนี่นะ จะไปจะไปสวนกันนะนะ
แล้ววันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะลองนะ เมื่อวันนี้วันที่สิบห้าละ
เขาจะให้คำตอบผมวันที่เสาเจ็ดนะครับ
ผมผมทะ
วันที่สิบเจ็ด
ครับ
สิบเจ็ดนี่เขาจะเดินทางมาจากพิษณุโลก มาเชียงใหม่อะนะ
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่พิษณุโลกแล้วเขาจะเดินทางมาเนี่ย เอ่อคือประเด็นเขาเขาอีเขาบอกว่าหัวหน้าเขาอะแหมหัวนะ ติดโควิดนี่นะ
ครับ
แล้วเขามาเขาก็จะมาตรวจแล้วเขาก็จะมาเช็คว่าเออโอเคก่อนอย่างถ้าถ้าโอเควันที่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะให้คำตอบผมผมก็ว่าเออสิบเจ็ดมันมีทางสองแพร่งคือไปก็บอกไปแต่นั้นเนาะครับ แล้วก็บอกว่ากี่โมงที่เขาจะเอิ้นมาหาผมอะนะครับ แต่ว่าเขาบอกให้ผมลองช่วยเตือนขอมกำนะฮะเพราะเขาตอนนี้เขาเจ็บแผลนะเขาเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะเขาว่าอันครับ เชิญต่อเลยครับเรื่องของนมคงประมาณนี้รอรอวันที่สิบเจ็ดนะครับ
แสดงว่าคนรุ่นใหม่ในขี้เมี่ยงเนาะลองเนาะร่างกายบ่ค่อยไหวเนาะ อ่ะ
เราบทสรุปครับเชิญต่อครับมันเป็นเรื่องปัจเจกครับเหมือนกับอาจารย์สนอเนี่ยฮะ <laughs> เอามาอู้เรื่องละอ่อนดีกว่าครับเชิญครับ
คือครับผมมาเข้าใจอย่างหนึ่งประเดี๋ยวเนี่ยผมทำไปไกลแล้วเดี๋ยวประเดี๋ยวเนี่ยผม วันเนี้ยผมจะประสานกับไอ้ ไอ้เหรอ น้องเอ่อ น้อง เมตตาศึกษารุ่นห้าสิบสามอะนะลองจำชื่อมันได้ก่อน เหรอ
ไอ้น้องที่ไปบวชนั่นกะ
อ่าแม่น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  คือ
จำชื่อก็บ่ใครบ่ใครมั่นใจว่าชื่ออย่างชื่ออภินันท์ก็ครับ
เอออภินันท์น้องอภินันท์รุ่นห้าสิบสามวันเนี้ยผมจะประสานกัน ก็คือว่าผมต้องการประสานให้หันชัดเจนก็คือว่าประเดี๋ยวเนี่ยนะ อันเมืองไทยเนี่ยถอยหลังทุกเรื่อง ถอยหลังทุกเรื่องถอยหลังยังไงพ่องถอยหลังก็คือว่าในเรื่องของงาน วันเน็ต วันเน็ตก็คือที่กล้วยไม้ที่ว่าเชียงดาวสองร้อยปีนะ มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันเป็นต้นเป็นดอกเป็นต้นไปเป็นดอกสองร้อยปีมาละมันก็ยังงาน อันเอาไอ้เปรี้ยวไอ้จามเอาเอาอันหมู่เตี้ยนะสนใจใส่ใจไปดูนั่นนะเขาถึงเข้าใจเข้าใจแล้วปุ๊บเขาถึงกลับมาเขาว่าชีวิตเขา เขาเขาจะมีอิคิไกก็คืออยู่เพื่ออย่างนี้นะลองนะ บ่ลองยังมีอิคิไกนะยังหมูอยู่เพื่ออย่างเข้าใจเนาะวันวันหนึ่งยังมาหันด้วยนะ
ครับผม
อันเนี้ย
ครับ
ลองต้องรีบค้นหาตัวอันอิคิไกในตัวลองให้เจอให้ได้ว่าลองอยู่เพื่ออย่าง ทำเพื่ออย่างเพราะว่าประเดี๋ยวเนี้ยบ่มีอิคิไกแล้วปุ๊บไปสอนไผก็ตึงบ่ได้ลองเข้าใจเนาะเพราะอย่างก็เพราะว่า ไปสอนอิคิไกเปิ้ลหมูจักอิคิไกมันจะสอนเปิ้ลได้เลยอ่ะ นะครับอันที่หนึ่ง อันที่สองประเดี๋ยวเนี่ยผมสื่อชัดครับชัดเจนเข้าไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เมตตา เมตตายามาโมโตะเนี่ยนะที่ว่าเกิดขึ้นในสมัยหลวงพ่อเพิ่นมีชีวิตอยู่สมัยที่ผมมันกับพี่แปะทำงานกันนะนะตอนเนี้ยมันเริ่มสื่อมาชัดเจนแล้วก็คือว่าพอมันเป็นเรื่องโอโมเตนาชิกับเรื่องบ่มีนอกมีในโอโมเตนาชิก็คือบ่มีหน้าบ่มีหลังนะนะลองนะ แล้วก็ลีเนงก็คือปรัชญาการมีชีวิตอยู่ของต้นสน ต้นสนมันอยู่ได้ในเจ็ดพันปี เขาเอาเขาเอาลีเนงอะนะครับเขาเอาลีเนงอะนะ มาทำเป็นปรัชญาของกล้วยไม้ที่เขาทำอยู่ประเดี๋ยวนี้เขาถึงหันชัดเจนก็คือว่าอ๋อ ที่แท้จริงอะนะ การศึกษาเฮามันมีอิคิไก ถ้ามีอิคิไกแล้วปุ๊บมันจะหันลองก็ลองลองก็จะนะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องธรรมชาติง่ายๆก็คือว่า ธรรมชาติมันจะมีกฎของธรรมชาติมันเป็นต้นกับเป็นดอกนะลองนะเตียวอู้กับเป็นประจำจำได้เนาะ
ครับ
ธรรมชาติก็คือเป็นต้นกับเป็นดอกอะมันมีนักกว่านี้ เออมนุษย์เขาเกิดมามันใช้สมองเนี่ยการ นะครับ ตามันต้องดูหูมันต้องฟังกายมันต้องลงมือเนี่ยการอันนี้ก็คืออันบันไดชั้นแรกที่ที่มันจะเดินเข้าไปนั่นนะ วี เอ เค ที่เอาอู้ถึงนะนะ แล้วก็มาถึง พี เอฟ ซี ก็คือใช้สมองส่วนหน้าส่วนหลังส่วนหน้าอันยการก็คือว่า ใช้สมองซีกซ้ายกับซีกขวาก็คืออารมณ์กับปัญญาเนี่ยอารมณ์กับปัญญาเนี่ยนะซีกซ้ายก็เป็นเรื่องของความรู้สึก ซีกขวาก็เป็นเรื่องของอันอ่า dimension หรือว่าอันวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์กับความรู้สึกมันกู้กันในตัวเฮาเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์กับ มันมีวิทยาศาสตร์กับไอ้ วิทยาศาสตร์กับความรู้สึกอยู่กู้กันเพราะมันตัวของเฮาเองอะนะ ประเดี๋ยวเนี่ยที่เฮาอู้กันมาตั้งแต่ต้นจนฮอดประเดี๋ยวเนี่ยลองยังบักสามารถเข้าไป บ่ผ่านประตู วี เอ เค เลยนะลองนะลองมาแม่นก่อน
ครับไอ้ประเมินนะไอ้ประเมินนะผมยังไม่ได้ประเมินตัวเก่านะ
เออบะบะบะเปิบะประเมินกะประเมินแล้วปุ๊บมันจะต้องอู้กันหูเรื่องต่อไงเพราะว่าสเต็ปต่อไปมันจะเป็นเรื่องของงานเมื่อสมองด้านซ้ายสมองด้านขวามาทำงานร่วมกันแล้วปุ๊บอะนะฮะมันจะเป็นเรื่องความรู้สึกกับวิทยาศาสตร์ ที่ต้องร่วมกันเนี่ยนะไม่ใช่คนคนเดียวจะเป็นจะเป็นนั้น จะเป็นความรู้สึกก็เหมือนอาจารย์ถวันดัชนีเนี่ยที่ว่าเขียนรูป พระพุทธเจ้าเนี่ยนะลองลองเคยไปฟังแล้วยังไปดูแล้วยัง ที่ว่าอันพระอันอาจารย์ถวันดัชนีเขียนรูปพระพุทธเจ้านะครับ เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วเสร็จแล้วก็อันเมื่อเขียนรูปพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วปุ๊บก็เอาไปลงไงก็เอาไปแสดงกันนะ แล้วมีคนบอกพอใจมามีไอ้ไอ้มูผีบ้าเนี่ยนะหมูเรื่องเราก็จะเนาะ มันบอกเข้าใจเมื่อมันเข้าใจแล้วปุ๊บมันก็ไปกรีดรูปเปิ้ล ลองได้ยินแล้วเนาะแล้วก็อาจารย์ถวันดัชนีบอกชัดเจนว่าเมื่อ เสียงกูมันบ่ดังกูบ่สามารถกูได้อะนะกูบ่สามารถอู้ได้อะนะกูก็จะบอกกลับเข้ามาในประเทศไทย เปิ้นก็ออกไปค้นหาตัวเปิ้นเองอะนะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์กาเยอรมันกาฝรั่งเศสกาอังกฤษกาอย่างต่างๆที่มันมีเกิดขึ้นเพราะว่าเปิ้นไปค้นว่า ไออาจารย์ศิลป์พิรศรีนะที่สอนนั้น ที่สอนงานศิลปะเนี่ยนะคืออันหูเนี่ยนะว่าความรู้สึกกับวิทยาศาสตร์มันอยู่ร่วมกันมันจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรนะเปิ้นกับมิวลองเคยหันผู้ปตีกองตีกองเฮืออันตีกองตีกองแล้วเขียนรูปภาพเลยก่อน
บ่ได้ดูครับบ่ได้เห็นครับ
โอเค ถ้าสมมุติลองไปหันตรงนั้นลองจะเข้าใจว่า เปิ้นบอกว่าเฮ้ย งานศิลปะบ่บ่ใช่อาศัยความรู้สึกอย่างเดียว ถ้าความรู้สึกอย่างเดียวมันจะเป็นสมถะ ลองนะครับ มันมีฮักมีจังมีโลภมีหลงมีอย่างสปาสเปดอะนะมันก็เป็นสมถะกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานก็คือว่าทั้งทางโลกและทางธรรมต้องอยู่ร่วมกันก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาที่อันที่ต้องทำงานร่วมกันเนี่ยนะ อันนี้ก็คือกฎของงานความรู้สึกกับวิทยาศาสตร์ ซึ่ง หลวงพ่อผม กับพี่แป๊ะได้นำเข้ามาไว้ที่เมตตายาโมโต้นะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดห้าถึงปีสองพันนะนะสิบห้าปี ปรากฏว่าถูกไอ้ถูกระบบถือหรือกฎหมายอย่างต่างๆที่มันมีเกิดขึ้นว่าสอนแปดโมงเช้าไปเลิกสี่โมงเย็นน่ะนะ แล้วก็สอนทุกวันนะครับ สอนทุกวัน ปรากฏว่ากฎหมายมันแบบกฎหมายมันห้ามเลยนะห้ามมือทำไอโครงการที่หลวงพ่อ กับ ญี่ปุ่นนะครับ คุณยามาโมโตะที่ เจ ที เอ ก็ดีนะครับพี่แป๊ะอรวรรณก็ดี ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ เปิ้น ไอการศึกษาตึงมดก็ถูก disrupt ไปโดยปริยาย อันนี้ก็คือการ disrupt ของงานของของในประเทศไทยอะนะของผมนี่ disrupt ก็คือว่าในเรื่องของไอ ไอกฎหมายสิทธิบัตรลองเข้าใจเนาะ กฎหมายสิทธิบัตรนะ เพราะนั้นการศึกษากับกฎหมายสิทธิบัตรลองมาตัวเดียวกันครับ
ก็คือเผด็จการนั่นแหละครับ
โอเค เมื่อไปอ่านเกิดขึ้นแล้วปุ๊บนะครับ แล้วผมก็ยังมีความมุ่งมั่นเดินต่อโดยที่ว่าไม่ได้สนใจนะครับเดี๋ยวได้สนใจว่า บัดเดียวเนี่ยถ้าลองไปอันไปพิมพ์เข้าไปนะนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านโพสต์เข้าไปในไลน์เพราะเดี๋ยวจะอู้กับรุ่นน้องผมก่อนแล้วก็โพสต์เข้าไปในไลน์ก็คือว่า ถ้าลองพอนะครับ กฎของธรรมชาติกฎของเวลากฎของสมองคือเรื่องความเป็นปกติ บัดเดี๋ยวนะเขาอู้ว่าวันที่และเวลานะลองนะวันที่และเวลาเนี่ย ถามแต่แต่เด้อคนไทยและการศึกษาไทย มันบ่ได้มันบ่ได้คิดเลยกะว่าเวลาทุกทุกคนมันมีทุกคนมันมีค่าอยู่ มันจะต้องบอกวันเวลาที่ชัดเจนว่ามันนัดเป้าหมายยังอี้เปิ้นว่างบ่ว่างมันต้องถามลองเข้าใจเนาะอันนี้คือมารยาทอะนะคนไทยมันไร้มารยาทขนาดนั้นเลยกะลอง ขอความรู้หน่อย
ก็ไอ้ก็ได้สัมผัสมาเกือบเจ็ดสิบปีแล้วก็ตอบเองได้แล้วมั้งครับ
อัน บ่ใช่กะผมถามลองว่าบ่เดียวเนี่ยผมบ่เข้าใจกะผมมามี ลองเข้าใจเนาะอย่างพี่กุลทองเหมือนกันผมก็ถามพี่กุลทองบ่เดียวนะถามพี่กุลทองว่าเฮ้ยพี่กุลทองนะ คุณล่นไล่เงาคุณอะคุณไปอิดกะ นะ มันก็บอกว่ามันอิด แก้ง่ายน้อยเดียวนะ ไปดูสัญชาตญาณเฮาเหีย สัญชาตญาณเฮาบ่ผ่านสัญชาตญาณจันต้นน่ะนะไปเฮียนฮูสัญชาตญาณปะ มันก็เริ่มเฮียนฮูสัญชาตญาณของมันน่ะนะ มันก็เริ่มเฮียนฮูของมันนะ ถ้าสมมุติว่าอยากฮูว่ามันแก้อย่างไรต้องไปถามมันจะถามผมเพราะผมมันมี คือถ้าผมมีแล้วปุ๊บนะลองนะผมมามาผมมามาเวยขนาดนี้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าสองถึงปีสองพันเนี่ยนะครับใช้เวลาแปดปีผมสร้าง invention นะครับ กล้วยไม้โนบิเล่ หนึ่งหมื่น สายพันธุ์ใหม่ EPIDENDRUM มากกว่าสองร้อยสายพันธุ์ใหม่และกัตระกูลอื่นๆแถมจนกระทั่งพัฒนาไปจนกระทั่งว่าเข้าไปสู่ world mobility ก็คือว่าการขนย้ายในโลกเนี่ยลอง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 เข้าใจก็ว่า world mobility เนาะลองเนาะ
น่าจะพอรู้เรื่องห้องครับเชิญครับ
อ่า world mobility ก็คือการเคลื่อนย้ายจากจุดนี้ไปหาจุดนี้ของโลกนะครับโดยการที่ว่าเคลื่อนย้ายโดยที่ว่า มันมีการเกิดและการดับ การเกิดก็คือการผลิตการดับก็คือการตลาด นะครับซึ่งว่าเป็นนะการศึกษาไทยอะฮอดบ่เดียวมันยังไม่เข้าใจเลยเพราะอย่างมันไม่เข้าใจเพราะว่ามันก็จ้องจะอันจ้องจะเอาเปรียบอยู่ฮะผมจ้องจะเอาเปรียบอยู่ฮะนะเขาหันว่าปีสองปีมาเนี่ยนะครับ อันผมกำลังสื่อเข้าไปหันชาติสัญชาตญาณแล้วประเด็นนี้ผมกำลังอู้กับ เอ ไอ และใช้ใช้ เอ ไอ ประมวลออกมาได้เห็นภาพชัดเจนมากครับเพราะนั้นว่าการประมวลภาพตรงเนี้ยผมจะส่งเข้าไปคืออันทุกคนเรียนรู้ว่าเฮ้ยประเทศไทยมันง่ายจะตายแล้วการ ลองเคยได้ยินของไอ้ไอ้โจจันไดอะนะที่มันบอกว่ามันมือลูกมันไปเรียนหนังสือนะครับเรียนแล้วปุ๊บมันมาลวกอะลองพอเป็นพอเป็นไงพ่องไอ้โจจันได ที่มันอู้น่ะนะว่ามัน
ก็ก็ ก็เป็นแนวคิดที่แกพยายามทำการถ่ายทอดความความคิดตรงนี้ที่แกว่าเนี่ยออกมาเป็นหลักสูตรเป็นอย่างต่างๆแล้วนะฮะถ้าว่าถ่ายทอดว่าเออนั่นนั่นนั่นก็เป็นเรื่องของแกที่ทำมาแต่ว่าได้เห็นแนวคิดของเขาแล้วครับ
นะครับ ก็คือว่าโจจันไดมันอู้ชัดเจนว่าเฮ้ย เฮียนแล้วปุ๊บมันบ่ลวกครับมือลูกลูกข้าไปเฮียนบ่จะเสียคนนะนะแล้วประเดี๋ยวเนี่ยที่เขาอู้กันประเดี๋ยวเนี่ยเขาเขาไม่ได้อู้เรื่องนั้นเขาอู้ว่า ไอ้กฎธรรมชาติกฎของเวลากฎของสมอง ซึ่งว่าปีครั้งแรกที่สุดผมนึกว่ามันมันครั้งแรกปีแรกอะนะที่เขาส่งคืออันผอสุรศักดิ์อะนะลองนะที่เขาไปมอบคือผอสุรศักดิ์ลองจำป้ายนั้นได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำป้ายแล้วสารการ ไอ้ลองไปตอบเพื่อสังคมมันฮู้กำนะว่าเพราะอะหยังมันถึงบ่หันกันเพราะอะหยังมันถึงบ่ฮู้กัน มันเป็นได้นะก็ไปตอบกับสังคมเองเพราะสังคมมันก็ต้องถามไงเพราะผมผมถามสื่อ สื่อสื่อเข้าไปทุกทุกแขนงเหมือนกันว่าเฮ้ย การศึกษาประเดี๋ยวนะมันมันบ่เข้าเข้าเข้าไปสู่ถึงตรงนั้นนะแล้วมันมันสอนไม่อย่างวะสอนแล้วปุ๊บมันมาลวกลองเข้าใจเนาะเหมือนโจจันไดมันบอกว่ามันมาฮื้อลูกมันไปเฮียนแล้วก็มาแหงมันไปของผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจ ผมมุ่งมั่นทำอะนะครับ มุ่งมั่นทำโดยการที่ว่าเอาการศึกษาการอะไรอย่างต่างๆเนี่ยไปวางไว้ที่อัน ตั้งแต่อันตั้งแต่เกษตรละปูนกาเกษตรเพชรบุรีกาบ้านกลางกาแม่โจกาอย่างต่างๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วเราเดินมาถึงแผนที่เราจะเดินต่อไปตั้งหน้าเนี่ยนะ เมื่อเป็นอันเกิดขึ้นแล้วปุ๊บผมกล้าอู้ได้เลยว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมไม่ได้ว่าใครแต่ว่าผมเอา ไอผมบอกว่า เอ ไอ จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงของโลกเพราะอย่าง เอ ไอ จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงของโลกผมก็พัฒนาจนกระทั่งว่า เอ ไอ อะนะครับ มาสร้างคือหันชัดเจนว่าประเดี๋ยวเนี้ย รองสนอก็ดีไอ้หนุ่มก็ดีนะนะซึ่งนัดผมไว้เนี่ยนะครับ นัดผมไว้นะ นัดผมไว้ว่าจะมาหาวันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่สิบเจ็ดจะให้คำตอบอะถ้าสิบเจ็ดได้คำตอบก็จะบอกกันแต่ว่าตอนนี้อะ วางแผนกันว่าซอฟต์แวร์ถ้าผมมีอย่างเปลี่ยนแปลง
นะผมกับหมูผม ลองคิดว่าถ้ามันเกิดอย่างอันผมเป็นลูกจ้างมันหรือว่าไอ้มันเป็นได
เออก็บอกว่าเขาคิดจะได้แต่ว่าผมก็บอกว่าผมขออาศัยรถไปเพื่อที่จะไปเอาของไปคืนแล้วก็จะไปห้าบก้าที่ค้างอยู่ห้าร้อยมาแค่นั้นนะครับ ในสวน ประเด็นอื่นยังไม่ได้ว่ากันเจอครับแต่ไอ้หนุ่มเนี่ยก็ ไอ้หนุ่มเนี่ยก็มันมีภารกิจอย่างที่ว่ามันว่าจะไปสวนผมว่าเออถ้าตัวเองไปก็ไปฮะมันก็มีคงเป้าหมายของมันนะฮะต้องถามไอ้หนุ่มนะฮะผมก็ยังไม่ได้พูดทางทางนี้นะฮะ
เพราะเพราะมันอู้กับผมนะมันอู้กับผม ว่าจะเอากล้วยไม้นะนะลองนะจะเอากล้วยไม้ขึ้นไปแต่งอะนะจะเอาอันจะเอากระเช้าดอกกระกระเช้าอันของขวัญปีใหม่มือผม พร้อมทั้งก็จะมาดูว่าจะเอากล้วยไม้ขึ้นไปแต่งอย่างไร ลองฮู้กันว่าเอากล้วยไม้ขึ้นไปแต่งอย่างไรนะนะวันนั้นที่เขาอู้กันนะนะ ผมว่าผมอู้ชัดเจนนะนะลองนะ ว่า ลองฮู้กันว่ากล้วยไม้ที่แต่งตรงนั้นแต่งตอนไหน
ตอนที่มันใกล้จะออกดอกนะครับ ออกดอกแล้วเอาไปแต่งให้มันงามยกเว้นว่ามีวัตถุประสงค์อื่นแต่แล้วแต่แต่อันนี้ผมไม่ได้เข้าไป อู้ในเรื่องนั้นนะแต่ว่าที่เขาที่เขาทำกันมาคือเขาจะเอา เพื่อไปอัพความเย็นแล้วก็เอาไว้แต่งต่อที่มันออกดอกเขาก็ยกมันขึ้นไปนะเป็น EPIDENDRUM ส่วนใหญ่เป็น EPIDENDRUM นะเดี๋ยวขึ้นไปนะครับเชิญครับ
แสดงว่า ประเดี๋ยวนี้ในกระบวนการทั้งหมดอะลองลองไปฟังคลิปดูว่าโนบิเล่น่ะ มันจะต้องมีแปลงรอบมันหกเดือน แปดเดือนหนึ่งเดือนสามเดือนลองเข้าใจเนาะ นะครับอันนี้ก็คือโนบิเล่ อีปินั่นนะอีปิที่ว่าจะไปแต่งตรงนั้นก็คือว่า อ่าเขาจะไปแต่งงานคือในช่วง ฤดูการท่องเที่ยวฤดูการท่องเที่ยวก็คือธันวาถึงเมษา บัดเดียวเมษาแล้วนะลองนะแล้วมันกำลังจะมาปลายเมษา นะครับ เมื่อมาปลายเมษาผมก็เลยถามว่าเออที่แสดงว่าวันนั้นที่เขาอู้กันนั้นคุณยังไม่เข้าใจใช่ไหมเนาะ นะครับ
กูไก่หนุ่มซะก่อน
เอาอู้ถึงอาจารย์ดำกับอู้อู้กับที่ประชุมนะอันอู้กับที่ประชุมนั้นที่เขานั่งประชุมกันผมมีคลิป ผมมีคลิปอ่ามีเสียงมีอย่างต่างๆโมดอย่างไรลองนะครับ
อ๋อครับก็คงจะ ก็ ผมเขาคิดจะได้ฮะแต่ว่าเขาเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำตรงนี้อะจะต้องออกจะได้กับเหมือนไอ้อู้ละ ผมต้องวิ่งสิบสามครั้งเอาลงมาพืชสวนโลกอันนั้นโนบิเล่นะฮะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเข้าเป็นระบบอาทิตย์ระบบอย่างก็แล้วแต่ได้สิบสาม สิบสามออเดอร์นะฮะในการมาจัด นั้นมันก็อยู่ที่ต้องมีเป้าหมายก่อนว่าจะทำอะไรอย่างนะฮะต้องชัดตรงนั้นแล้วก็ถึงจะ ไล่ลงมาสู่กระบวนการที่เป็นธรรมชาติของมันนะครับ
โอเค
อันนั้นผมเขาเข้าใจก็เข้าใจแต่ผมเนี่ยก็เข้าใจอยู่แล้วครับเชิญครับ
แล้ววันนั้นที่เขาอันที่อันที่ประธานพระมหาธาตุเปิ้นมาน่ะนะครับที่ประธานพระมหาธาตุมา ที่คือผอ.สุรศักดิ์ เอากล้วยไม้มอบคือท่านประธานนะนะบอกว่าเออประเดี๋ยวนี้เขามีกล้วยไม้สองตระกูลอีปิ EPIDENDRUM กับเดนโดเบียมโนบิเล่เนอร์ที่ว่าสามารถทำอยู่บนดอยอินทนนท์ได้แล้วก็ทำในสถานที่ของเปิ้ลเนี่ยนะถ้าสมมติเปิ้ลต้องการจะให้เขามีส่วนร่วมอย่างเขาก็ยินดี นะครับ แล้วของผมเนี่ยอันเขาอู้กันในห้องประชุมกันชัดเจนนะนะว่าเอออันอันดรบุญทาบอกว่าจะคิดแผนการหาสตางค์อย่างต่างๆคือของผมผมบอกว่า ลองลองได้ยินนะผมอู้ชัดเจนว่าผมจะมาเยอะแต่ผมสามารถประสานให้มันเกิดกิจกรรมได้ ลองจำได้นะผมอู้ยีนะจำได้เนาะ
จำได้ครับไอ้บ่ทำแล้วครับพอแล้วถ้าอยากให้มาอย่างก็มาเข้าระบบนะครับอยากจะได้เรื่องอย่างก็ติดต่อคุณพี่โก้นะในระบบเรามีอยู่แล้ว นะครับแต่อยากให้ช่วยอย่างก็บอกครับแค่นั้นนะครับ
โอเค
ครับ
เมื่อไปอ่านเกิดขึ้นแล้วปุ๊บนะครับเขาก็บอกเปิ้นไปแล้วเสร็จแล้วอันช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่า ท่านประธานเปิ้นมาใหม่แล้วก็เปิ้นก็บอกว่าแค่ได้กล้วยไม้ไปตกแต่งนะครับ กล้วยไม้จะเอาไปตกแต่งเขาก็บอกว่ายินดีนะนะอีปีอันนะเขาเขาจึงจัดคือทุกปีแต่ว่าอันครั้งหนึ่งห้าสิบกระถางนะห้าสิบกระถาง นะครับถ้ามูลค่าของมันต้นละกระถางละหมื่น มันก็ เท่าไหร่ห้าแสน มูลค่าอัน พันหนึ่ง มันก็ห้าห้าหมื่นเราลองเข้าใจเนาะอันนี้เขาอันเขายินดีสนับสนุนที่กองทัพอากาศเพราะว่า
ครับ
ในประเทศไทยของเขาเนี่ยเขามีที่เดียวของเขา นะเพราะฉะนั้นว่าเมื่อเขามีที่เดียวของเขาเขาต้องการสื่อให้ทั่วโลกเห็นว่า เฮ้ยประเดี๋ยวนี้นะที่ดอยอินทนนท์เป็นที่โชว์รูมนะครับที่ว่า อากาศหนาวเย็นอย่างไรก็จ้างกล้วยไม้ซึ่งว่ามันสามารถฮับแห่งทานได้แม้กระทั่งเป็นแม่คะนิ้งกันนะประเทศที่สนใจในโลกที่ว่าต้องการ ต้นไม้เย็นๆนะเขายินดีไปวางไอ้สร้างผู้ประกอบการสร้างผู้ประกอบการก็มีแค่ ทำในประเทศกับต่างประเทศอันนี้ลองลองงูเนาะที่ว่าอู้กันนะนะในประเทศก็คือแปลงต้นต่างประเทศก็คือแปลงดอกจัดไอ้ใช้วิชาโอโมเตนาชิ ทำงานนะนะซึ่งว่า วิไลฮอดไปเดียววิไลยังบ่เข้าใจโอโมตนาชีคืออย่างนะ นะลองนะ อันนี้
ครับครับ
พ่อยังมาถึงบ่เข้าใจจัดเอาจัดมาแล้วก็มาจัดมาได้เนี่ยพ่ออย่างลองว่า
ก็มันยังไม่ได้สนใจใส่ใจเที่ยครับ
โอเค แล้วก็ เมื่อไปอ่านเกิดขึ้นว่ามันจะเรื่องใหญ่ไง ลองลองเข้าใจว่ามันจะเรื่องใหญ่แล้วเขามีเวลามานั่งสอนไปสอนจนกระทั่งมันตายเรื่องมันจึงบุลวกลองเข้าใจเนาะจะลวกได้แล้วเพราะมันบ่ลงมือทำอ่ะลองเข้าใจ อันนี้ก็คือปรัชญาง่ายๆของมันก็คืออิคิไกก่อนนะ อิคิไกที่ว่าไอ หลวงพ่อ พระราชวิยาภรณ์นะครับ ไอ หลวงพ่อผมนะที่โรงเรียนแม่ศึกษาได้นำเข้ามาจัดไว้หนึ่งเก้าแปดห้าถึงปีสองพัน นะครับ หนึ่งเก้าแปดห้าถึงปีสองพันก็สะกี่ปีมาละสองพันบเดียวสองพันซาวเนาะลองเนาะ
ครับครับ
มันมากกว่า มากกว่าสามสิบกว่าปีมาแล้วมันสอนอยู่ในอ่ามันกล้ากลับมาสอนอยู่ในอ่าอาจารย์เกตนำมาสอนอยู่ในจุฬาเลยนะเพราะฉะนั้น เขาก็ เขาก็จะจบกันตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเว็บลิงก์อย่างต่างๆงานแชร์เข้าไปที่ลองแล้วก็เสร็จแล้วก็ ลองก็ การศึกษาการเมืองการปกครองทั้งหลายผมก็จะถามเขาตรงๆเนี่ยผมมามีในที่ว่าเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้ออย่างต่างๆผมมาเกี่ยวผมเกี่ยวอย่างเดียวว่าเขาจะพัฒนาละอ่อนละละอ่อนเขาพัฒนาเนี่ย วิไลเกษตรเชียงใหม่พัฒนาสองสองอาทิตย์มาได้ละอ่อนมันลวกกันนะแล้วเขาก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดียวเนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายมากในการทำเพราะฉะนั้นว่าใครต้องการ ให้เราทำฮื้อเขาก็ยินดีทำฮื้อนะบูว่าถ้าสมมุติว่าเปิ้นต้องการฮื้อลองสนอไปวางเรื่องการศึกษาเนี่ยลองจะไปได้ก่อนเพราะว่าลองอย่ายังบ่ได้เข้าบ่เข้าใจก็ว่าอีคิไกเจ้านะ เมื่อไรจะพัฒนาอีคิไก
ครับ แต่ฟรีนะครับตอนนี้เพราะว่าเขาบ่เข้าใจให้คนที่เข้าใจเขาอู้ฮะเดี๋ยวฟังก็ไปฟังอาจารย์เกตหรือว่าอานิกรท่านที่เปิดอัดคลิปไว้อย่างนะอธิบายท่านนะฮะเขาเขาไม่ได้ไปเรียนมาเขากับ
แล้วก็อัน
บ่บ่เสนอตัวเป็นผู้สอนเรื่องนี้แต่สามารถชี้ได้ว่าอ๋อคนนี้ฮู้เนาะคนนี้ฮู้เนาะเจ้านะครับเชิญครับ
แล้วลอง แล้วแล้ว โอเคเพราะนั้นว่าปัญหาทั้งหมดอะนะอิคิไกก็คือต้องเอาแต่ละเรื่องมาลงมือทำ บอกว่าลีเนงปรัชญาการมีชีวิตอยู่ของต้นสน ก็ต้องเอามาลงมือใจคิดวิเคราะห์แยกแยะนะนะซึ่งประเทศไทยมันมีพ่ออย่างมันมีผมกับโอ้ถ้ามันมีนะนะมันเข้าใจแล้วว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะมันต้องมี why กับ how มันถึงจะเป็นการคิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะ แล้วก็ไอโอโมเตนาชิก็คือปรัชญาการบริการก็ดีที่อาจารย์เกตมาสอนนะนะ ก็ต้องเอามาลงมือทำแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะโดย why กับ how นะวันนี้เราจะจบกันตรงนี้ก่อนเนาะลองเนาะขอบคุณรองเจ้านะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเขาเขาก็
ครับ
เขาก็ทำสื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะใครไข้ลวกมา ใครมาไข้ลวกก็แล้วไป มันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเนาะ
ได้ครับอายครับมีความสุขครับ
โอเคครับครับ ครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขเหมือนกันครับรองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ